ถ้าวันนั้นกูเชื่อเพื่อนกูนะว่าถ้าขยันเนี่ยนะ แล้วจะได้เงินเดือนเดือนละแสนเนี่ยมึงเชื่อไหมป่านเนี่ยกูมาไม่ถึงทุกวันนี้เลยเพราะกูมารู้ตอนหลังว่าความขยันเนี่ยอย่างเดียวไม่พอเว้ยมันคือการเรียนรู้เก็บประสบการณ์ทั้งเคสที่ดีเคสที่แย่มันคือการเก็บเคสหลายๆเคสรวมกันแล้วก็เอามาต่อยอดพัฒนาเหมือนวันนี้มึงเล่นเกมแพ้ใช่ปะมึงไปดูวิดีโอเลยว่ามึงแพ้ตรงไหนแพ้เพราะอะไรออก damage น้อยออกตัวไหนน้อยมากกว่าหรือว่าแบบในจังหวะนี้มึงทำอะไรผิดพลาดไปเหมือนกันกันในชีวิตจริงเลยเท่านี้มึงทำงานมาผ่านมาสามปีห้าปีแล้วอะ มึงยังไม่ได้มีเงินเก็บแบบที่มึงต้องการมึงยังไม่ได้ทำงานอย่างที่มึงอยากทำมึงยังไม่ได้แบบไอสิ่งที่มึงควรจะได้อะมึงคิดว่ามึงจะได้อะเมื่อแบบสามปีห้าปีมาแล้วมึงยังไม่ได้แสดงว่ามันมีสามอย่างที่มึงผิดอย่างแรกมึงอยู่ผิดที่ นึกออกปะอย่างที่สองคือมึงไม่ได้เป็นเอ็กเพิร์ทด้านนั้นจริงๆส่วนอย่างสุดท้ายอย่างที่สามคือต้องถามว่าตัวเราเองอะมีเป้าหมายที่จะเติบโตไหมบางคนพี่เคยเจอเงินเดือน สามหมื่นห้าพัน พอใจแล้วตลอดชีวิตทั้งชีวิตหลังจากนั้นเขาไม่เอาอะไรแล้วก็มีเพราะฉะนั้นมันไม่ผิดที่บางคนไม่ได้อยากเติบโตเป้าหมายใครเป้าหมายมันแต่ถ้าสำหรับพี่อ่ะถ้าพี่อยากเติบโตพี่รู้สึกว่าพี่หยุดแค่เพื่อนคนนั้นอ่ะไม่ได้เพราะฉะนั้นการเลือกคบเพื่อนอ่ะมึงดูก่อนว่าไอ้เพื่อนที่มันแนะนำมึงอ่ะมันมีสิ่งนั้นแล้วหรือยังแต่ถ้ามันยังไม่มีอ่ะแปลว่าอะไรมันเป็นแค่คอมเมนต์ทั่วไปของชาวเน็ตนะ